นิด้าโพลคนปากน้ำหนุนอุ๊งอิ๊งนั่งนายกรัฐมนตรีพิธาอันดับสองลุงตู่อันดับสามขณะพลเอกประวิตรรั้งอันดับสิบกาเพื่อไทยสองใบ นิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเปิดเผยผลสำรวจของประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในจังหวัดสมุทรปราการเรื่องคนสมุทรปราการเลือกพรรคไหนทำการสำรวจระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเมื่อถามถึงบุคคลที่คนสมุทรปราการจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งนี้พบว่าอันดับหนึ่งร้อยละ สามสิบห้าจุดแปดสอง ระบุว่าเป็นนางสาวแพทองธารหรืออุ๊งอิ๊งชินวัตรพรรคเพื่อไทยอันดับสองร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสามหก ระบุว่าเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์พรรคก้าวไกลอันดับสามร้อยละ สิบสามจุดเก้าหนึ่ง ระบุว่าเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพรรครวมไทยสร้างชาติอันดับสี่ระบุว่าเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พรรคไทยสร้างไทยอันดับห้าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพรรคเสรีรวมไทยอันดับหกระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้อันดับเจ็ดระบุว่าเป็นนายเศรษฐาทวีสินพรรคเพื่อไทยอันดับแปดนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วพรรคเพื่อไทยอันดับเก้านายกรจาติกวณิชพรรคชาติพัฒนากล้าอันดับสิบร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งแปด พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพรรคพลังประชารัฐอันดับสิบเอ็ดระบุว่าเป็นนายอนุทินชาญวีรกูลพรรคภูมิใจไทยค่ะ สำหรับพรรคการเมืองที่คนสมุทรปราการจะเลือกให้เป็นสสแบบแบ่งเขตพบว่าอันดับหนึ่งร้อยละ สี่สิบสี่จุดหกสี่ ระบุว่าเป็นพรรคเพื่อไทยอันดับสองร้อยละ ยี่สิบหกจุดเจ็ดสาม ระบุว่าเป็นพรรคก้าวไกลอันดับสามร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ระบุว่าเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติส่วนพรรคการเมืองที่คนสมุทรปราการจะเลือกให้เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อนะคะพบว่าอันดับหนึ่งร้อยละ สี่สิบห้าจุดแปดสอง ระบุว่าเป็นพรรคเพื่อไทยอันดับสองร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสาม ระบุว่าเป็นพรรคก้าวไกลอันดับสามร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้าห้า พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ พรรคพลังประชารัฐจัดเวทีปราศรัยย่อยโซนธนบุรีเหนือพลังใหม่พลังกรุงเทพพลังประชารัฐค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะพรรคพลังประชารัฐจัดเวทีปราศรัยย่อยโซนธนบุรีเหนือพลังใหม่พลังกรุงเทพพลังประชารัฐที่สวนสาธารณะใต้สะพานพระรามแปดค่ะโดยมีแกนนำพรรคพลังประชารัฐนะคะได้แก่นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลภิญโญสินวัฒน์เหรัญญิกของพรรคในฐานะผู้ดูแลกำกับการเลือกตั้งพื้นที่กทมและนายสกลทีพัทยกุลหัวหน้าทีมว่าที่ผู้สมัครสสกทมค่ะ ขณะที่จัดเวทีปราศัยอยู่นั้นก็ได้มีกลุ่มเยาวชนนักเคลื่อนไหวเข้ามาประท้วงและทำให้เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นโดยนายสกลทีเปิดเผยว่าจากเหตุการณ์ที่นางสาวทานตะวันหรือตะวัน และนางสาวอรวรรณหรือแบมพร้อมด้วยกลุ่มวัยรุ่นมาประท้วงนั้นเห็นว่าอาจเป็นเวลาที่ไม่ค่อยเหมาะสมเนื่องจากพรรคพลังประชารัฐตั้งใจที่จะปราศัยกับประชาชนและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ได้ย้ำตลอดในเรื่องของการก้าวข้ามความขัดแย้งดังนั้นตนจึงคิดว่าการประท้วงในครั้งนี้เป็นการทำให้การปราศัยสะดุดและไม่ถูกกาลเทศะทั้งๆที่พรรคพลังประชารัฐได้มีการปราศัยที่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยและตนยืนยันว่าไม่ปิดกั้นในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นและหากเข้ามาพบปะในลักษณะที่ไม่มีความก่อกวนคุยกันด้วยเหตุและผลหรือว่าเสนอเรื่องเข้ามาก็เชื่อว่าจะคุยกันได้อย่างราบรื่นค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะนางสาวภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือมายเยาวชนนักเคลื่อนไหวก็ได้เคยเข้าพบกับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วโดยการเข้าพบก็ไม่ได้มีการกีดกันและยังเป็นการเปิดกว้างให้แสดงความคิดเห็นซึ่งทั้งสองฝ่ายก็พูดคุยกันด้วยดีโดยหากมีการปราศัยในครั้งหน้าก็คงต้องมีการประสานกับทีมดูแลรวมถึงตำรวจท้องที่ให้เข้ามาช่วยดูแลเพิ่มเติมเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายเหมือนในครั้งนี้พร้อมย้ำนะคะว่าพรรคพลังประชารัฐเปิดกว้างรับฟังความเห็นถ้าหากเป็นการพูดคุยหรือว่าเสนออย่างมีเหตุมีผลทุกอย่างก็เดินหน้าได้เพราะทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแต่ต้องไม่ใช่ในลักษณะของการก่อกวนค่ะ อ๋อมสกาวใจเผยมาการเมืองเพื่อการเปลี่ยนแปลงอยากให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าแปดปีหยุดนิ่งมากพอแล้วไม่หวั่นเปลี่ยนเขตเพราะมั่นใจในนโยบายของพรรคค่ะ นางสาวสกาวใจภูลสวัสดิ์หรืออ๋อมว่าที่ผู้สมัครสสกทมพรรคเพื่อไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงความรู้สึกในการร่วมเปิดเวทีปราศัยสามสิบสามเขตกทมค่ะว่าตนรู้สึกดีใจที่วันนี้มาถึงสักทีหลังจาก แปดถึงเก้า ปีเราหยุดนิ่งไม่ได้เดินไปไหนมานานแล้ววันนี้เป็นวันที่เราได้ก้าวออกมาจากตรงนั้นแล้วซึ่งเป้าหมายในครั้งนี้ตนมาเพื่อความเปลี่ยนแปลงอยากที่จะให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าเพื่อให้เศรษฐกิจดีขึ้นเพื่อปากท้องของประชาชนซึ่งตนพอที่จะมีเสียงและพอที่จะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้จึงได้เลือกมาทำงานการเมืองในครั้งนี้ เมื่อถามถึงการปรับเปลี่ยนเขตเลือกตั้งนางสาวสกาวใจกล่าวว่าไม่ว่าจะอยู่เขตไหนหากเรามีความเชื่อมั่นในนโยบายของพรรคและเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองว่าสามารถทำได้ก็ไม่มีความกังวลในเรื่องของคะแนนเสียงแต่ตนมีความกังวลว่าประชาชนจะมีความสับสนในการเลือกตั้งว่าที่ผู้สมัครว่าอยู่เขตไหนจะต้องเลือกใครเป็นความกังวลที่จะต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจตรงกันหมดทุกคนเพราะว่าความชัดเจนนั้นไม่มีค่ะทั้งนี้ส่วนตัวมีความมั่นใจกับนโยบายของทางพรรคเพราะว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยพรรคเพื่อไทยสามารถทำได้จริง นายกสมาคมค้าทองคำชี้สัปดาห์หน้าราคาทองยังคงผันผวนจับตาปัจจัยตลาดเงินในสหรัฐคาดอยู่ในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ นายจิติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าสถานการณ์ราคาทองคำในตลาดโลกสัปดาห์หน้าเชื่อว่าจะยังคงมีความผันผวนต่อเนื่องจากปัจจัยสถานการณ์ตลาดเงินในสหรัฐยังคงอึมครึมไม่ได้คลี่คลายไปในทางที่ดีและมีความไม่แน่นอนสูงซึ่งเป็นผลกระทบมาจากการล้มของสถาบันการเงินในสหรัฐทำให้ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นถึงความผันผวนของราคาทองคำในตลาดโลกและเชื่อว่าจะยังผันผวนต่อเนื่องจึงต้องมีการจับตาปัจจัยต่างๆที่จะมีผลกระทบอย่างใกล้ชิดค่ะอย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่าราคาทองคำในตลาดโลกสัปดาห์หน้าจะยังอยู่ในกรอบที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ สาธารณสุขจังหวัดลำปางเผยผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งดูแลให้คำแนะนำประชาชนอย่างใกล้ชิดรับมือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หลังพบป่วยโรคทางเดินหายใจเพิ่ม นายแพทย์ประเสริฐกิจสุวรรณรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปางเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ว่า จากสถิติล่าสุดพบผู้ป่วยกลุ่มโรคทางเดินหายใจเพิ่มขึ้นเล็กน้อยโดยเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดประกอบกับระบบบริการยังสามารถดูแลประชาชนได้ดีทางนี้จึงขอความร่วมมือประชาชนงดการเผาในที่โล่งแจ้งและควรสังเกตคุณภาพอากาศหากไม่จำเป็นห้ามออกจากเคหสถานและงดทำกิจกรรมนอกบ้านด้วยขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มอบหมายให้ทางสาธารณสุขจังหวัดลงพื้นที่เข้าไปให้คำแนะนำกับประชาชนพร้อมกับเน้นย้ำให้เฝ้าระวังอย่างเคร่งครัดอย่างไรก็ตามในเบื้องต้นยังถือว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News